นี้เป็นคล้ายๆโจทย์ A level ตัวนี้ใช่ปะถ้าคุณครูเจอก็วาดรูปครับ เป็น-1 -2 -1 0 1 2 -2 -1 0 1 2ถูกไหม เริ่มข้อความแรกอ่านว่า x มา f จะส่งจาก-1ยิงไปที่2แล้วมันต้อง-1ชี้ไปที่2แค่นี้ ตัวต่อไป0ไปที่-1ยิง0ไปที่-1โอเค ตัวต่อ1ไป1ก็1ไป1จบ แต่ความที่มันเป็น one one on two เนาะ จับได้ตัวเดียวห้ามจับซ้ำ ข้อมูลที่เหลือคือเราไม่รู้ไอ้2ตัวนี้ส่งไปที่ไหนอันนี้คุณมาแต่งเองกลับมาดูตัวนี้ ใช่ปะเชื่อมกับตรงนี้ถ้าใครอยากเขียนดีๆหมายความว่าไงครับ f inverse ที่0จะได้-2 f inverse คือการส่งย้อนกลับ จะว่าส่งย้อนกลับ0จะยิงไปที่-2ความหมายคือเส้นนี้ ถูกไหม โอเคเนาะ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเหลือคนเดียวที่ยังไม่มีคู่ ใช่ปะ มันต้องจับกัน โอเคเพราะอันนี้คือข้อที่เราสรุปนะครับ สองคนนี้ต้องจับกัน โอเคแล้วทุกอย่างก็จบ อ่านว่าอะไรพอทุกอย่างจบ คำถามส่งอะไร-1 f inverse ส่ง-1ไปไหนส่งไป a ใช่ปะ ข้อความนี้เนาะ f inverse ส่ง-1ไป a ดูใครออกจาก-1ใช่ปะ-1ส่งไป a เพราะฉะนั้นสรุป a คือ0ครับ เนาะต่ออีกนะเพราะข้อนี้ก็สนุกดีนะส่งที่ไหน1ไปที่ b ไปดู1ฝั่งนี้นะใช่ปะ ส่งไปที่ b อ้าว ตัวเดิม คนละฝั่งเพราะฉะนั้น b คือ1เห็นไหมพอรู้ทุกเลขแล้วก็จบโจทย์ต้องการอะไร50 a 0 fb คือ f 1ลบ f ที่2ถูกไหม ก็ทำเลยนะครับก็50พอจะคิดเลขผิดหรือเปล่า f 1ได้1ลบ f 2ส่งไปที่ไหน-2ถูกปะ เพราะนั้นลบลบ2โอเค ต่อ53โอเคไหม เฉลยข้อนี้ เริ่มจากข้อความนี้เนาะ GA เป็น20เพราะนั้นจากเขียนแบบคนดีเลย GA แทนเข้าไปที่ไหนมี x เปลี่ยนเป็น a ให้หมด ถูกปะบรรทัดต่อไปครับ โจทย์สั่งว่า GA คือ 20 แสดงว่าที่ไหนมี GA เปลี่ยนเป็น 20 เลย มันจะกลายเป็นสมการกำลังสอง โยก แยก 2 วงเล็บ ถูกไหมอ่ะแยก factor ตัวนี้ออกมา ใครแยกได้คล่องๆ ก็รู้สึกจะได้เป็น 2a a 2 ถูกไหม บวก ไม่ใช่ บวกอยู่นี่ ถูกไหมครับ คูณกลับได้เท่าเดิมเนาะตอนสรุป a มี 2 ค่าคือไม่ลบ2ก็5ส่วน2แต่อะไรครับ เขาต้องการจริงลบทำให้รู้ว่าไม่เอาบวก a เลยเป็นลบ2พอ a เป็นลบ2ปุ๊บเริ่มใหม่กลับไปแทนหา เขาต้องการ f ที่ลบ 4a ก็แทน a เป็นลบ2เข้าไป บวก 4 เท่าของ f ที่ inverse ลบ2ตรงนี้ตรงๆนะครับ f ลบ8ลบลบเป็นบวกก็คือ f 8ความยากอยู่นี้ขาแรกง่ายครับ f 8คืออะไร แทนเข้าไป ใช้ชิ้นบนหรือชิ้นล่าง 8 เป็นเลขบวก เพราะนั้นต้องใช้ชิ้นล่าง ถูกไหมเพราะนั้นที่ไหนมีก็ใส่เป็น8กำลัง2ลบ2จบข้อแรก ซึ่งได้62ก้อนล่างยากกว่า ก้อนล่างอาจจะต้องแอบไปคิดเนาะแอบไปคิดเนาะสมมุติให้ f ลบ2เป็น b อะไรก็ได้ ถูกป่ะ แล้วเราก็จะได้ว่า f ต้องส่ง b ไปที่ลบ2อันนี้คุณสมบัติ inverse นะจำได้ไหมโยกไปได้ โอเค โยกไปโยกมาคำถามเราไม่รู้ชิ้นไหน ถูกปะเราก็เลยแทนค่าเข้าไปครับ มันยังมีอยู่2โซน โซนบนกับโซนล่างนี่ลองทำโซนบน ถ้าเกิดลบ2เท่ากับ x ลบ2เพราะนั้นแสดงว่า x เป็น0แต่การจะมาชิ้นนี้ได้ต้องใช้อะไรครับ x ต้องน้อยกว่า0เกิดอะไรขึ้น ขัดแย้งถูกว่าแสดงว่ามันไม่ได้มาจากชิ้นบนพอดีมันเป็นศูนย์รอยต่อนะมันก็เลยกวนๆนิดนึงเนาะไปทำชิ้นล่างครับ ชิ้นล่างบอกว่าลบ2เท่ากับ x กำลัง2ลบ2 x กำลัง2เท่ากับ0 x เท่ากับ0ถูกไหมอันนี้ใช้ชิ้นล่างแต่ชิ้นล่างรองรับช่วงไหน มากกว่าเท่ากับ0เป็นต้นไปแล้วนี้ work โอเคเพราะนั้นสรุปข้อนี้ตรงนี้เป็นศูนย์ที่มาจากชิ้นล่างด้วยเนาะควรจะแต่งโจทย์ยังไม่ดีถ้าไม่งั้นเราควรจะต้องแบบเลขเหยียบไปนิดนึงให้มันขัดแย้งอะไรข้อนี้ตอบ62